สวัสดีค่ะ morning ตอนเช้าเช้าค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ น้องข้าวแป้งมา morning ป้าป้าลุงลุงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะดูคลิป อ่ากด love ๆให้น้องข้าวแป้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งด้วยนะคะโอ้ฉี่หมาฉี่หมาฉี่ อืม เป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไร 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 เมื่อเช้าก็เอา อันนั้นมาให้เด จ้า น้องกินแล้วน้องก็จะนอนแบบนี้นะคะ น้องก็จะนอนหลับ เมื่อคืนหม่าม้าไม่ได้นอนเลยลูก มามามาไม่ได้นอนเลย หนูได้นอนไหมคะ เสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้หม่าม้าเสียงดังมากๆเลย เสียงดังเหรอลูกไม่ได้นอนเหรอ เออ ไม่ได้นอนเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรคะ ถ้ามีเสียงอะไรมาสแค่ ข้างหูน้องก็จะเป็นแบบ เป็นแบบหูแบบ หันซ้ายหันขวาอะไรประมาณนี้ค่ะ ตาน้องก็จะหลับ ตาน้องจะหลับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่ขอมาม่าขอโทษมาม่าขอโทษลูกมาม่าขอโทษ มาม่าขอโทษนะคะ นะคะ เมบเมบเมบ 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 อุปปูของแม่ อุปปูของแม่ เอ้า น้องจาม เห็นไหมคะทุกคนตา